Gonna take the วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการลงทะเบียนบัญชีพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กับ X n e s s นรวมถึงวิธีการเปิดบัญชีซื้อขายใหม่บ้านข้อมูลประเทศที่อาศัยอยู่โดยข้อมูลนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และจะส่งผลต่อระบบการชำระเงินที่ให้บริการในพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ ป้อนอีเมลที่คุณต้องการลงทะเบียนพื้นที่ส่วนบุคคลน,นี้สร้างรหัสผ่านตามข้อกำหนดพิเศษโดยต้องประกอบด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่อักษรตัวพิมพ์เล็กและตัวเลขคุณจะต้องใช้อีเมลและรหัสผ่านนี้ในการเข้าใช้งานพื้นที่ส่วนบุคคลจากเว็บไซต์หรือจากแอป Exness Trader หากคุณมีรหัสพาร์เนอร์คุณสามารถเลือกกรอกรหัสดังกล่าวได้ที่นี่และเชื่อมโยงบัญชีของคุณไปยังโปรแกร,รมพาร์เนอร์ของ Exness ช่องป้อนข้อมูลจะถูกล้างหากกรอกรหัสพาร์ทเนอร์ไม่ถูกต้องเพื่อให้คุณลองอีกครั้งนอกจากนั้นคุณจะต้องทำเครื่องหมายที่กล่องข้อความเพื่อประกาศและยืนยันว่าคุณไม่ใช่พลเมืองหรือผู้อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาคลิกดำเนินการต่อระบบจะนำคุณไปยัง Xness Terminal คลิกที่นี่เพื่อเปิดแท็บใหม่ในเบราว์เซอร์สำหรับพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณโดยค่าเริ่มต้นแล้วคุณจะพบบัญชีจริง MT5 ในหัวข้อบัญชีของฉันใต้แท็บบัญชีจริง นอกจากนั้นคุณจะพบบัญชีทดลอง MT5 ใต้แถบบัญชีทดลองตอนนี้เรามาดูวิธีการสร้างบัญชีซื้อขายเพิ่มในพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กันเลือกเปิดบัญชีใหม่ภายใต้หัวข้อบัญชีของฉันเลือกประเภทบัญชีจากบัญชีมาตรฐานและบัญชีสําหรับมืออาชีพจากนั้นคลิกเปิดบัญชีซื้อขายจริงหรือลองเทรดในบัญชีทดลองตามประเภทบัญชีที่ต้องการ ในหน้าถัดไปคุณสามารถตั้งค่าประเภทบัญชีของคุณเป็นบัญชีจริงหรือบัญชีทดลองได้อีกครั้งรวมถึงเลือกเทอร์มินอลการซื้อขายที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็น MT4 หรือ MT5 ตอนนี้คุณสามารถเลือกการตั้งค่า l e v e r a g e สูงสุดที่ต้องการรวมถึงสกุลเงินของบัญชีโปรดทราบว,ว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนสกุลเงินของบัญชีได้ในภายหลังสุดท้ายตั้งชื่อเรียกบัญชีสำหรับบัญชีซื้อขายนี้และตั้งรหัสผ่านที่จะใช้เป็นรหัสผ่านการซื้อขายเมื่อคุณดำเนินการเสร็จเรียบร้อยให้แตะที่เปิดบัญชี เพียงเท่านี้บัญชีใหม่ของคุณก็จะแสดงในหัวข้อบัญชีอของฉันภายใต้แถบบัญชีจริงหรือบัญชีทดลองโดยขึ้นอยู่กับประเภทบัญชีที่คุณสร้างขอขอบคุณที่เลือก Axness ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการใช้งานของ e x n e s s วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการยืนยันโปรไฟล์ e x n e s s ของคุณอย่างครบถ้วนโดยใช้เบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์เริ่มจากลงชื่อเข้าใช้พื้นที่ส่วนบุคคลของคุณบนเว็บไซต์ของเรา คลิกปุ่มก้าวขึ้นเป็นเทรดเดอร์ตัวจริงที่นี่อันดับแรกคลิกขอรับรหัสเพื่อยืนยันอีเมลของคุณกรอกรหัสที่ส่งไปยังอีเมลของคุณที่นี่จากนั้นคลิกดำเนินการต่อเลือกรับรหัสทาง SMS หรือการโทรและกรอกหมายเลขโทรศัพท์จากนั้นคลิกขอรับรหัสกรอกรหัสที่ส่งไปยังโทรศัพท์ของคุณจากนั้นคลิกดำเนินการต่อเพื่อยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ ถัดไปกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนบุคคลของคุณให้ครบถ้วนเมื่อเสร็จแล้วให้คลิกดำเนินการต่อเพื่อยืนยันข้อมูลคุณจะได้รับข้อความยืนยันการส่งอีเมลหมายเลขโทรศัพท์และข้อมูลส่วนบุคคลของคุณคลิกยืนยันตัวตนให้สมบูรณ์เพื่อไปยังข้อมูลทางการเงินข้อมูลทางการเงินเป็นแบบสำรวจประสบการณ์การเทรดของคุณโดยเป็นขั้นตอนที่จำเป็นในการปลดล็อกข้อจำกัดในการฝากเงินและการเทรดเมื่อกรอกข้อมูลทางการเงินครบถ้วนแล้วให้คลิกดำเนินการต่อ ขั้นตอนสุดท้ายคุณจะต้องส่งเอกสารยืนยันประกอบด้วยเอกสารยืนยันตัวตนและเอกสารยืนยันที่อยู่ที่ถูกต้องแต่ก่อนอื่นคุณจะได้รับแจ้งให้ยืนยันชื่อตามกฎหมายของคุณโดยต้องเป็นชื่อที่ถูกต้องและตรงกับข้อมูลส่วนบุคคลเอกสารยืนยันและชื่อที่เกี่ยวข้องกับวิธีการชำระเงินที่คุณอาจใช้ในอนาคตหากจำเป็นต้องแก้ไขชื่อให้คลิกแก้ไขเพื่อเปลี่ยนชื่อของคุณจากนั้นคลิกอัปโหลดเอกสาร หรือแค่คลิกอัปโหลดเอกสารเพื่อดำเนินการต่อตอนนี้ก็ได้เวลาส่งเอกสารยืนยันตัวตนของคุณอันดับแรกให้เลือกประเทศที่ออกเอกสารประจำตัวของคุณจากนั้นเลือกประเภทเอกสารประจำตัวจากตัวเลือกกรุณาาตรวจสอบให้เป็นไปตามข้อกำหนดที่ระบุไว้โดยขึ้นอยู่กับประเภทของเอกสารที่เลือกปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างเคร่งครัดเพื่อให้เอกสารได้รับการอนุมัติคลิกอัปโหลดเอกสารและค้นหาไฟล์สำเนาเอกสารเพื่อนแนบไฟล์ จากนั้นคลิกที่นี่เพื่อดําเนินการต่อเมื่อแนบเอกสารแล้วขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนส่งเอกสารยืนยันที่อยู่โปรดทราบว่าคุณสามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้แต่บัญชีของคุณจะไม่ได้รับการยืนยันอย่างครบถ้วนและจะมีการจํากัดฟังก์ชันการใช้งานบางอย่างปฏิบัติต,ตามข้อกําหนดหน้าจอสําหรับเอกสารยืนยันที่อยู่ของคุณคลิกอัปโหลดเอกสารยืนยันที่อยู่จากนั้นคลิกที่นี่เพื่อดําเนินการต่อเมื่อแนบเ,นบเอกสารเสร็จแล้ว สถานะบัญชีของคุณจะได้รับการยืนยันอย่างครบถ้วนโดยอัตโนมัติหลังจากตรวจสอบเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้วยินดีด้วยคุณได้ปฏิบัติตามขั้นตอนทั้งหมดเพื่อยืนยันบัญชี Xness อย่างครบถ้วนแล้วขอขอบคุณที่เลือก Xness ยินดีต้อนรับสู่อีกหนึ่งวิดีโอแนะนำการใช้งานของ Xness วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง MetaTrader 5สำหรับ Android ให้กับคุณ ขั้นแรกดาวน์โหลด MetaTrader 5จาก Google Play Store หรือจากเว็บไซต์ของ Exness เมื่อติดตั้งแล้วให้เปิด MetaTrader 5บนอุปกรณ์ของคุณขึ้นมาเปิดเมนูหลักและเลือกจัดการบัญชีแต่ไอคอนบวกแล้วพิมพ์ Exness เพื่อค้นหาโบรเกอร์เลือก Exness Technologies Limited จากตัวเลือกป้อนข้อมูลการลงชื่อเข้าใช้บัญชีซื้อขาย Exness ของคุณพร้อมทั้งรหัสผ่านและเซิร์ฟเวอร์จากนั้นคลิกลงชื่อเข้าใช้ หากต้องการค้นหาเซิร์ฟเวอร์บัญชีซื้อขายของคุณโปรดไปที่พื้นที่ส่วนบุคคลของ x n e s เลือกไอคอนรูปฟันเฟืองเปิดข้อมูลบัญชีและเซิร์ฟเวอร์จะแสดงขึ้นทันทีเมื่อเสร็จแล้วจะถูกเพิ่มเข้าไปยังพื้นที่บัญชีคุณสามารถเพิ่มบัญชี MT5 โดยทำตามขั้นตอนนี้ได้หลายครั้งตามต้องการยินดีด้วยคุณได้ดาวน์โหลดและติดตั้ง MetaTrader 5สำหรับ Android เรียบร้อยแล้วขาขอบคุณที่เลือก Xness วิธีฝากเงินผ่านทางแอปธนาคารบนโทรศัพท์มือถือสวัสดีครับผมจรจากทีม x n e s เตอนนี้ผมจะพาคุณมาดูวิธีการฝากเงินเข้าบัญชี XN e s เผ่านทางแอปธนาคารออนไลน์หรือ Mobile Banking ขณะนี้เรามีแอปของธนาคาร3ามแห่งที่ให้บริการฝากเงินทางออนไลน์ได้แก่โมบายแบงกิ้งของธนาคารกสิกรธนาคารกรุงเทพและธนาคารไทยพาณิชย์มาดูขั้นตอนกันเลย 1. ลงชื่อเข้าใช้ พื้นที่ส่วนบุคคลในบัญชี Xnest ของคุณ 2. คลิกฝากเงินที่เมนูทางด้านซ้ายมือจากนั้นวิธีการฝากเงินทั้งหมดจะปรากฏขึ้น 3. เลือกแอปธนาคารออนไลน์ที่คุณต้องการจากรายการ 4. ในหน้าต่าง pop-up ให้กรอกหมายเลขบัญชีและจำนวนเงินที่ต้องการฝากโปรดตรวจสอบว่าคุณระบุจำนวนเงินถูกต้องตามที่ต้องการฝากจริงไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถฝากเงินโดยอัตโนมัติได้ 5. คลิกถัดไป 6. ที่หน้าถัดไปคุณจะเห็นสรุปการทำธุรกรรมรวมถึง QR Code ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดให้ถูกต้องแล้วใช้แอปธนาคารที่คุณต้องการทำการสแกนรหัสเพื่อชำระเงินทีนี้เราจะแสดงวิธีสแกน QR Code ด้วยแอปธนาคารตัวสแกน QR Code อาจปรากฏในตำแหน่งที่ต่างกันเล็กน้อยตามแอปของแต่ละธนาคาร หากคุณใช้แอปธนาคารกรุงเทพให้เปิดแอปเลือกจ่ายบินเติมเงินจากนั้นแตะสแกนเพื่อชำระเงินที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างแล้วสแกน QR Code ที่เว็บไซต์ X อ e s s ออกให้ก็ถือว่าทำรายการเสร็จเรียบร้อยหากคุณใช้แอปธนาคารกรสิกรให้เปิดแอปเลือกจ่ายบินเลือก QR Code จากนั้นแตะที่สแกน QR Code เพื่อสแกน QR code ที่เว็บไซต์ e x n e s ออกให้ก็ถือว่าทำรายการเสร็จเรียบร้อยหากคุณใช้แอปธนาคารไทยพาณิชย์ให้เปิดแอปจากนั้นแตะที่สแกนจ่ายที่อยู่ทางด้านซ้ายบนและวสแกน QR code ที่เว็บไซต์ e x n e s ออกให้ก็ถือว่าทำรายการเสร็จเรียบร้อยข้อควรจำคา QR c o d e ที่ออกให้จะใช้ได้เพียงครั้งเดียวภายใน48ชั่วโมง ห้ามใช้ QR วอารเดิมฝากเงินซ้ำโปรดตรวจสอบว่าชื่อธนาคารที่ฝากเงินเข้าเป็นธนาคารเดียวกับที่เลือกไว้ขณะออก QR วอารคหากชื่อธนาคารไม่ตรงกันจะไม่สามารถฝากเงินเข้าบัญชีได้ขอขอบคุณที่เลือก X n e s s